พร้อมลุกพร้อมรับต้องขยับใจ พร้อมลุกพร้อมไล่มึงต้องมีใจ พร้อมชนพร้อมทนเราก็คน
โอ้โอ้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้พวกผมสิพามาเบิ่งเขื่อนของบ้านน้ำเพียงแล้วก็บ้านหินงงครับผมเป็นเขื่อนที่สร้างใหม่ไม่สร้างตอนไหนไม่ขึ้น สร้างเมื่อสองสองเดือนที่แล้วครับผม เขาเรียกว่าเขื่อนโขงซี่มูลเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำ
ประมาณนั้นคือเขื่อน
เขื่อนหยัง
อ่างเก็บน้ำห้วยเสียว
อ๋อเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยเสียวครับเป็น
แต่เป็นของบ้านน้ำเพียงกับบ้านหินโง
เป็นของบ้านน้ำเพียงกับบ้านหินงงครับผมห้วยเสียวนะครับผมอย่ามานะฮะเสียวนะฮะ เป็นคนละเสียวครับผม อ่า
โคตรโคตรเสียวเลยบ่
อ่างนี่มีไว้สำหรับการเกษตรกรรมล้วนๆเลยครับผมเพราะว่าจะเป็นทำไร่หรือว่าทำนาผมเพราะว่าสมัยตะกี้น้ำบ่ได้หลาย เพิ่นก็เลยขุดเป็น คลองโขงซีมูลเพื่อที่จะได้เอา
บ่มีเขื่อนกันท่วมคือกัน
อ๋อใช่ครับผมป้องกันน้ำท่วมพร้อม ได้สองอย่างแล้วก็ป้องกันน้ำแรงพร้อม เออมื้อนี้
โอ้หลับปลาเลยปลา
ไว้ ทุกคนขี่เบิ่งเลยครับผมใหญ่ ขนาด หลายแสนเอเคอร์ครับผม ใหญ่โตมโหฬาร น้ำนี่ หลาย หนึ่งแสน
ล้านนะ
หนึ่งแสนลูกบาศก์บาเรล เขาเออลูกลูกบาศก์ลูกบาศก์เซนติเมตร
หวานเลย
เอาไม่ขึ้น เสียไม่ขึ้น
อยู่
ไม่เคยเคยไปเก็บบ่ออยู่นี่ปะ
บ่บ่เคยมาเก็บ นะครับเพิ่นตรงป่าไว้ กันป่าออกไป
นี่สีป่าเลยครับ
โอ้โอ้โอ้
เอ้ายัง เฮ้ยอุบิเหตุ
โอ้ หักเบ็ดค่ะ
เบ็ด
สิบ
เบ็ดกอนะครับ เบ็ดกอหญ้าอย่าไปกอง่วงตัว
<laughs> กองงวนเขาเสียเงินได้นี่เงินก็แฮงบ่มี
นี่ยี่สิบบาท
อ้อไข่
นี่อยู่ติดเขา แล้วนี่คือสิ เฮ็ดหน้าง่ายเนาะ
ใส่เครื่องพญานาคปุ๊บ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 โจกแป๊บเดียว
จนน้ำมันก็ไม่เห็นน้าแจ้งตอนแล้วสูบน้ำใส่กันได้
วิวสวยงาม
งามนี่เป็นปีนี้เป็นปลาไหลหลายเนาะ
บ่ได้หลายคนมาใส่อยู่
ได้บ่
เล็กสิบ่ได้
ไม่เคยมาใส่กับไผ่
โอ้มีหอดเบ็ดขวดน้ำ
อืม
เบ็ดขวดน้ำนะครับนู่นเบ็ดขวดน้ำกล้องไม่เห็นหรอก
ได้นี่เพื่อนให้เฮาอั่นหากินได้แม่นบ่
มู่เพื่อนอาจจะหากินได้มั้ง
นั่นเด้เพิ่นไปใส่หม้อแล้วนั่นน่ะ
ตอนนั้น มาอันนั้นเนาะเพิ่นเอาว่าพันป่าบัดนี้เพิ่นให้อันให้ครู่พานักเรียนมา
อันนี้เป็นบัวแดงครับบัวบัวโป่งแล้วก็มีไอ้ บัวโป่งอยู่นี่สิหลายครับ มันมีมันมีตั้งแต่เก่าอยู่แล้ว แล้วก็ไอ้พวกไอ้
ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เราลงมาบ่ได้
แม่นแต่ว่าอัน อันนี้ผักผักหยังก่อน
พักตบ
ผักตบผักตบชวานี่น่าสิเพิ่งมี ผมมักมักผักตบชวาถ้ากินได้คือสิดีเนาะ
แล้วเพิ่นเอาอันนี้ละอ้ายน่ะ
บ่ สำหรับข้างในนี่ก็สามารถเฮ็ด
เขา
ไอ้ทำมาหากินได้ครับผมหาปูหาปลาใส่มงใส่มองพี่น้องสังเกตเบิ่งไกลๆสิเห็น
เขาลี
ไอ้ผู้เฒ่าบ้านเฮาหาขี่เรือใส่มองครับผมนี่คือเป็นอาชีพตั้งแต่ โบราณแล้วครับผมสืบทอดกันมาใช้เรือในการหาปลาครับผมเพราะว่า ทางบ้านทางบ้านหินงอกกับบ้านน้ำเพียนนี่สิมีน้ำอยู่ มีเป็นเป็นเป็นหมู่บ้านที่มีน้ำอยู่แล้วครับผมแต่ก่อนก็ มีแต่ว่ามันหากมีเป็นช่วง ช่วงเฉพาะช่วงฝนมาหลายๆครับสิมีน้ำอยู่ประมาณ สองสาม เดือนแต่ณตอนนี้เพิ่นขุดเป็นเขื่อนแล้วมีน้ำตลอดปีครับผม แม่นบ่ไม่ขึ้น สิมีน้ำตลอดปีพี่น้องสังเกตดูพุ่นนะเพิ่นกำลัง อย่ามองอยู่ครับผม ป่าเรายังมอง ไปไหนบ่ครับ <laughs> เขากำลัง
แต่เอามองเอ้ย
หลักที่เราเห็นนี่หลักมองกันบ่
แม่นทักมองมาเลย
อืม มันเป็นหลักอันนั้นเด้เนาะมันเป็นหลักไอ้
กันเสียใช่แหละ เดี๋ยวมาเป็นของ
ไม่ขึ้นยกเอาโทรศัพท์ไปเนี่ย
ให้ตัวหลัง
รับเนี่ย
ฮัลโหล
อันนั้นก็เป็นเขื่อนกักเก็บน้ำกรมทรัพยากรน้ำครับผม
ถ่ายคลิปอยู่ กันมาถ่ายคลิปอยู่
โหใหญ่มากครับผม
เรีย
งามงามโอ้มีสปริงเกอร์พร้อม หญ้าเขียวปานในหนังเทเลเทเลทับบี้เนาะ พูดอ่ะ หญ้านี่เกิดเองบอกเลยว่าเพิ่นปลูกนี่ ว้าว ฝั่งนี้ก็มีครับ มีผือพร้อม
ซื้อตำสอง
ผือนี่เป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งที่เพิ่นเอาไปในการทอ ทอเสื่อ ทอเสื่อครับผม ทอสาดไหมครับ
มือวัน มือวันหลายคู่นี่แหละเพื่อนช่วงนี้เพื่อนเพื่อนอ่างเรือมาก
อ่างหยัง
อ้างอันนี้ไง
แม่นบ่
แม่ ยาวอาดหลาดนั่นเพื่อนรู้ตังโดดจะว่าเขาเขาเดี๋ยวถึงว่าถึงกัน มาหาบัว
บัวไอ้โป้งหั่นบ่ โอ้ ให้จะจับให้แหน่ หมาสิกัด หมาเห่าครับผม หมาบ่เคยเห็น บ่เคย หมาบ่เคยเห็นผีหลอก บ่แม่นคนนะครับผีหลอก
อาไม่เคยเห็นคนรอ
<laughs>
คนรอมันผิดฝา
พี่น้องเบิ่งไอ้ทุ่งนาแถวนี้นี่คือแบบสุดยอดเลยครับ เป็นประเภทเกษตรกรรมนี่ แบบโอเคเลยเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้น้ำ มันอยู่ใกล้น้ำมันสิบ่ขาดแคลนน้ำเฮ็ดน้ำได้เฮ็ดนาได้ เฮ็ดนาได้สาม สาม สามเทื่อเลยเดะนี่เพราะว่าข้าวสามเดือนนี่มันก็มีอยู่ครับผม เฮ็ดนาได้สามเทื่อสบายเลยครับผม ตอนนี้ก็กำลังสีครับผม นาเขาเจ้ากำลังสีนางามครับผม ใส่รถเกี่ยวเอา บ่ต้องห่วงครับอยู่ใกล้น้ำปานนี้บ่มีเหลือ งามแท้ๆแล้ว
มาถามถึงมาตีหนูนะคะ
แม่น
หนูแลนเลือดออกมานี่หลายหลายเลย นั่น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 ออกไปแล้วตัวนึง
อยู่ไส
แม่เขามาเขาทางไหนแล้วตัวนึง ลงขาสิ
อยู่นี่ งามครับผม นี่ อู้อันนั้นถ้าพู้นปลาบัวใหญ่นะครับผม อันนั้นบัวโป่งครับผม บัวโป่งนี่สามารถเป็นธุรกิจของในหมู่บ้านได้ผมเอาไปขายครับผม ไปขายแบบ
มันจะติดแล้วจ้า
สาม เออ มัดละสิบบาทซาวบาทครับผม เป็น เงินเป็นทองได้สุดยอดครับผม
เดี๋ยวถ้าลงเก็บก็ต้องซื้อ
เราบ่ต้องซื้อเนาะ พี่น้องเบิ่ง
กินเลย
ขี่มานี่เกือบสองกิโลเลยทันได้สุดเลยครับผม
พอแล้วโลก
แม่นบ่ เราขี่มาได้สองกิโลแล้วบ่ทันได้สุดอยู่เนาะ ยาว เทื่อนี้ยาวเติบ บ่เติบแล้วยาวเลยล่ะ อ๋อ นี่ อันนี้ก็ที่ไอ้ฝั่งทางพุ่นเป็นฝั่งของทางบ้านหิงโงมครับผม ส่วนฝั่งทางนี้สิเป็นของบ้านน้ำเพียงครับ แต่มันทางบ้านน้ำเพียงสิน้อยกว่าอยู่ ทางบ้านหิงโงมสิหลายกว่าเพราะว่าหิงโงมเป็นเขื่อนเก่าอยู่แล้วแถวนี้ สำหรับโขงซีมูลนี่พี่น้อง ผู้ใดที่มีนาอยู่แถวนี้เขาเจ้าได้ไร่ละเกือบ สี่แสน
ลางคนก็ได้สามสี่ล้าน
แม่นถ้าผู้ใดมีหลายไร่ก็ได้เงินเป็นล้านครับผม ช่วงที่ว่าเขาเพิ่นมาซื้อเฮ็ดโขงซีมูลนี่เฮ็ดให้ชาวบ้านแบบ มีเงินรวยกันหลายคนเลยครับผม เพราะว่าปกติแล้วที่ทางแถวนี้ ถ้าแม่นเพิ่นขายกันมันก็สิบ่แพงปานนั้นนะ เพราะว่ามันเป็นที่ที่บ่ได้ติดทางใหญ่เนาะ เป็นที่สำหรับเฮ็ดนาอย่างเดียว ที่น้ำท่วม พอเขาเพิ่นมาซื้อเฮ็ดโขงซีมูลแล้วเฮ็ดให้โอ้ชาวบ้านมี มีเงินแบบเป็นก้อนใหญ่เลยครับผม บางคนก็ได้ ผมว่าต่ำๆต้องมีแบบห้าล้านห้าล้านลงอะ หลักล้านนะครับผมว่าที่แต่ละคนมีแต่ระดับแบบ สิบไร่อะ สิบไร่ สิบห้าไร่สองไร่อิหยังก็กระจัดกระจายกันไปแล้วแล้วแต่ผู้ใดช่วงไหนผู้ใดกวดซื้อได้ครับผมมรดก
เนี่ยห้อย ไอ้เนี่ย
ไปท่าที่เขามามันนั่นเนาะ
ห้อย ห้อยทางนี้ไปเลยโอ้ยบัวบัวพี่นะโอ้ยบัว
โอ้โหนะครับ กำลังสูบน้ำ
ไอ้ไอ้ไอ้ห้องกับบัว
อัน บัวอยู่นี่
แม่นบัวอยู่นะฮะ
อันนี้บัวโป่ง เดี๋ยวสิเก็บมาสูบบังคับว่าเป็นจั่งใด เพื่อมีโอกาสอาจ
โอ้ยนู่นนู่น
อาจ เพื่อมีโอกาสอาจจะได้พาหลานตีปลานำครับผม เพราะว่ามาหาแนวไปกินนำ บ่มีหยังกินแลงครับผม
เพิ่นสูบน้ำ
ครับผมจักสิหมานมาพูดนี่พามือฟิชชิ่งมานำครับผม เฮาสามารถขี่ข้ามไปได้บ่ครับผมเมื่อคืนครับผม
โอ้ยเพิ่นสูบน้ำเข้าไปว่าได้แล้ว
เฮาสิกลับทางใดครับ
เขานะดูไล่
บ่
สูบน้ำใส่
อืมเพิ่นมาสูบน้ำใส่หน้าบ่เพิ่นสูบออกก็ซื้อ
เขาสั่ง เรื่องสูบ
อะไรอะไรอะไร มาเฮ็ดหยังมาเฮ็ดหยังครับผม
จอดจอดจอดได้จอด
เลด
มันเล่นจังได
ด้วย
อืม
เห็นมาเบิ่งหน้านี่นะ
เสี้ยนปลาเสี้ยนปลามามาหาใส่ปลา
มากูว่ามากูแน่บ่ได้มาหาไฟ
ได้ได้บ่
ไม่ได้ ส่วนออกไม่เคลื่อนนี่ได้
เสี้ยนปลาบ่
อืม
ไปเบิ่งเสี้ยนปลานะ เอ้ยจระบี เสี้ยนปลาครับคือบ่ ฮะ ถ้าไปให้หลานไปตีปลาบ้างครับผม ว่าอยู่นี่เพิ่นหากินได้ครับ
ขอหน่อยนำ
เป็นตะคือป่ะครับ
คืออยู่
ตีเบิ่งจะเข้ากันครับ พอได้แนวไปกินแรง ว่าระดับเซียนเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเคยตีได้ฮอดปลาสวายบักสองโลสิบ่ นี่สิบ่ฟุกได้จัก หาขีดอยู่บ่ อยู่นี่ส่วนอยู่นี่ส่วนหลายมีปลาหยังซุ่มๆนี่ครับ
ปลาคอ
ปลาคอ
ปลาตอง
ปลาคอนี่คือปลาหยังครับปลาช่อนบ่
ปลาช่อน
อ๋อ บ่ค่อยเข้าใจหรอกครับเพราะว่าบ่ได้อยู่บ้านโดน
ปลาชะโด
ปลาชะโดพร้อม โอ้ยอันนั้นเพิ่นหันหลื่นๆอยู่ แต่ว่าบ่เหลื่อมปานใดเหลื่อมเพิ่น
ปลาสลิด
มือตีปลา ต้องให้ หลาน ตีครับผมหลานมืออาชีพเรื่องปลา ก็แต่เบ็ดลงน้ำแม่นแล้วแรงครับ หมายถึงว่าอาบน้ำเด้มันไม่ได้ปลา ปั๊บนี่ ที่เห็นไกลๆหันคือเครื่องสูบน้ำเนี่ยผมเพิ่นจะดูดน้ำ เพิ่นสิสูบน้ำให้หยังนี่สูบน้ำหาปลาบ่
มันมันสูบหน้าเพิ่นบ่
สิเฮ็ดหยังสิเฮ็ดนาแซงบ่
จ๊ะบ่ฮู้
อ๋อแม่นนี่บ่เพิ่นสูบจากคลองนี่เด้แม่นเพิ่นสิเอาปลาบ่ เข้าไปพุ่นบ่ เข้าเข้าไปหา ไม่เคยตีหาเด้อ ไปย่างไปเบิ่ง ผมพาไปเบิ่ง พี่น้องทัพบุตรเพิ่นหาปลาครับผมตึกสะดงสะดุ้งครับผม เพิ่นว่าเพิ่นสิได้หยังบ่ ว่าต้องมีแนวใดล่ะพี่น้องเบิ่งเขื่อนใหญ่พุ่นนะ อืม บ่อน้ำ เครื่องใหญ่คักครับผม สูบน้ำแบบโอ้โหหลายเอเคอร์ครับผม ที่ อ๋อมันสูบน้ำออกจากคลองเพื่อที่มันจะได้หาปูหาปลาหาอยู่หากินครับผม คุณนะครับเขื่อนใหญ่ แนวเครื่องสูบน้ำใหญ่ พี่น้องเพิ่นกำลังหากินครับผมหาปูหาปลา ต้องมีได้กันแน่ล่ะ โอ้โหเสียงดังนะครับจังน้อยเด้อพี่น้องขอขอขออภัยหลายๆวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา ตึกสะดุ้งครับผมบางคนกับวานแห นี่ครับว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้อพี่น้อง อืม นี่คือบัวโปร่งครับผม บัวบัวโป่งใหญ่บัวแดง บ่รู้ว่าภาษาไทยเอิ้นหยังครับแต่ว่าอยู่บ้านนี่เอิ้นว่าบัวโป่ง หมากมันสิสามารถเอาไปกินได้ครับผม แล้วก็ดอกมันนี่เอาไปไหว้พระเอาไป วัดเอาไป เฮ็ดกระทงหรือว่า เอาไปกินก็ได้ครับแต่ว่าดอกอ่อนๆข้างในกินกับตำบักหุ่งหรือว่าพันเมี่ยงกับพวกอิหยังที่เป็นของ ที่เป็นตำๆซุปๆอิหยังพวกนี้แหมครับอาหารอีสานนี่กินได้อยู่ครับผมผมเห็นคนแบบคนเฒ่าคนแก่เพิ่นนิยมเอาไปกินนะครับแต่ว่ามาแบบหมากบัวพวกนี้ รสชาติข้างในมันเนื้อสิเป็น เม็ดมันจะเป็นสีเขียวๆปอกมาแล้วข้างในปอกเปลือกออกไปแล้วจะเป็นสีขาวรสชาติหวานครับผมแล้วสิมีบีข้างในบีข้างในสิขมๆจักหน่อยแต่ว่าแซ่บครับผมมีประโยชน์ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง พี่น้องเพิ่นหว่านปลาครับ ได้บ่บุนี่ <laughs> โอ้โอ้โอ้หลบหลบ อืมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ปัดโธ่ มาอันใหญ่แท้วะ สะดุ้งยังว่าใหญ่แท้วะสะดุ้งยักษ์ เราพี่น้องมันกำลังหาตึกป่าอยู่ครับ พยายามไปเบิ่งทั้ง ทั้งนี้มันเสียงดังแน่นิดหน่อยครับผม พี่น้องเพิ่น พี่น้องบ้านเฮาเพิ่น หา ตึกป่าตึกสะดุ้งอยู่ครับผม ผู้ที่ตึกแหหันกันหน้าผมเองครับผมน้าน้าผู้ชายผมเองน้าชายผมเอง เราเป็น เซียนหาป่าครับผม หาเก่งครับฝีมือไม่แพ้ใครในหมู่บ้าน สุดยอดมากครับผม นี่ก็พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วเดี๋ยวก็สิ ส่วน หลานผมไป ตกปลาอยู่อีกหม้องหนึ่งก่อนครับผมว่าหม้องนี้ อันนี้เราอยากให้พี่น้องมาชมบรรยากาศของหมู่บ้านน้ำเที่ยงของผมครับผมหมู่บ้านน้ำเที่ยงแล้วก็บ้านหิโง่ครับผมอยากนำเสนอสิ่งที่เป็นวิถีแบบ วิถีของชีวิตของคนแถบนี้ครับผมว่า สำหรับ มันก็จะมีแบบสองแบบเนาะอันนี้วิถีคือแบบวิถี โบราณอีหลีตั้งแต่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่น ปู่ย่าตายายนะครับผมแต่ว่าซุมื้อนี้ก็สิเปลี่ยนเป็นทุนนิยมกันเนี่ยเปลี่ยนเป็นหลายรูปแบบ ก็มีแต่ว่า ในการใช้ชีวิตแบบนี้ก็มีให้เห็นครับผม ก็มีหลาย แบบครับ แบบเป็นโลกของทุนนิยมที่ใส่เงิน ใส่เครื่องจักรทำกระทรวงเกษตรทำไรอย่างก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับแต่ว่าแบบนี้ก็ยังมีเหลือให้เรา ให้ได้เห็นครับผม
กัดอยู่แต่บ่ถึง
ก็เป็นวิธีที่ เห็นตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ก็ได้มาเห็นอีกทีหนึ่งก็ดีใจครับผมแล้วก็ อยาก เชิญชวนให้ พี่น้องที่แบบอยู่ ในเมืองในเมืองทางกงทางไกลครับผม ถ้าแบบคือฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปของผมผ่านในช่อง YouTube ของผมขอร้อย Channel ได้ครับผม เพราะว่าสิได้คิดถึงสมัยตอนเด็กน้อยคิดถึง อดีตคิดถึงเรื่องเล่าวสมัยเด็กนะครับผมสำหรับวิถีของคนอีสานในแถบอีสานเหนือผมแถวอุดร ของเฮาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปแค่เพียงแค่นี้นะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ